ก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็วันนี้จะมีการทำคลิป อบอกเคล็ดลับวิธีเพาะ เมล็ด เมล็ดพะยูง อันนี้ก็เป็น เมล็ดที่ แช่น้ำมาประมาณหนึ่งคืนนะครับ วิธีการเพาะเม็ดเม็ดพะยูงเนี่ย เราเอาเม็ดพะยูงมานะครับ แล้วก็แช่น้ำอุ่น นะครับ เราต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีสิบนาที ให้น้ำอุ่นเราเอามือลองจุ่มดูนะ เอานิ้วลงไปจุ่มดูถ้าน้ำอุ่น ไม่ร้อนมากนะครับ ก็เอา เมล็ดเมล็ดลงไปแช่นะครับ แบบนี้นะครับ แช่แบบนี้หนึ่ง หนึ่งคืนเท่านั้นนะครับ เอานิ้วลองจุ่มดูถ้ามันไม่อุ่นคือใช้ได้นะครับ แล้วถึงจะเทเมล็ดใส่ลงไป อันนี้พอแช่พักไว้หนึ่งคืนเนี่ยเราก็จะมาเลือกเมล็ดนะครับ เราจะต้อง เลือกเมล็ดแบบนี้ ครับวิธีการเลือกเมล็ดลงลงแปลงเพาะครับ เมล็ดมีทั้งแบบขนาดใหญ่ขนาดเล็ก เราเอาเมล็ดใหญ่ที่สุดนะครับ เราจะให้เทียบให้ดู นี่นะครับ เราจะเลือกเมล็ดแบบนี้ ครับเข้าแปลงเพาะ ครับเมล็ดแบบนี้เราไม่เอานะครับ มันก็งอกเหมือนกันครับ แต่ต้นมันจะเล็ก ถ้าเราอยากได้ต้นไม้ต้นใหญ่ก็ เลือกเมล็ดแบบนี้ครับ เมล็ดที่มีขนาดอวบอ้วนใหญ่ นะครับ แล้วก็ต้นไม้เราก็จะ ต้นใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยนะครับ โตเร็วด้วย นะ ถ้าเมล็ดรีบๆเล็กๆแบนๆแบบนี้ เอาไปเพาะปลูกก็จะงอกเหมือนกัน แต่ว่าต้นเขาจะเล็กแล้วเขาแคะแก่นนะครับ นี่วิธีการเลือกเมล็ด พอเราเลือกเมล็ดได้แล้วนะครับ เราก็ นำมา ใส่ในแปลงแปลงเพาะนะครับ นี่แบบนี้ อ่าแล้วเราก็จะ ใช้ไม้นะครับ กด กดลงไปให้จมดินนะพี่ แบบนี้ กดเมล็ดลงไปให้จมดินแค่นั้นเอง ดินก็ใช้เป็นดินปลูกทั่วไปซื้อตามร้านเกษตรได้เลย ร้านขายดิน นะครับ กดเมล็ดลงไปนะครับ ให้จมไปในดิน กดเบาๆนะครับ อย่าอย่าไปกดแรงเดี๋ยวเม็ดแตกนะ กดเบาๆนะครับ ใช้ไม้กดเบาๆลงไป แล้วก็เขี่ยดินกบ ครับ เขี่ยดินกบ ไม่ยากครับเพาะเมล็ดพะยูงเนี่ยให้มันจมลงไปใต้ดินนะครับ หรือว่าใครสะดวกที่จะโรยดินทับหน้าบางๆก็ได้ โรยเป็นท็อปปิ้งนะครับโรยดินเป็นท็อปปิ้งบางๆนะครับ เนี่ยอีกสักวันสองวันเดี๋ยวเขาก็จะงอก กดลงไปนะครับ กดลงไปให้เขาอยู่ใต้ดินใต้ผิวดินนิดเดียวครับไม่ลึกมาก หรือใครจะโรยดิน โรยหน้าอีกทีหนึ่งก็ได้ โรยดินทับอีกทีหนึ่งนะครับแต่ไม่ต้องหนามากนะครับ ให้รดน้ำแล้วเม็ดมันไม่กระเด็นขึ้นมานะพี่ เวลารดน้ำแล้วเม็ดให้เมล็ดนั้นไม่กระเด็นขึ้นมา อย่าให้เมล็ดมันลอยขึ้นมาเวลารดน้ำต้องรด รดด้วย ฝักบัวที่มันฝอยๆหน่อยนะครับหรือว่าใช้ฟอกกี้ฉีดก็ได้ นะครับที่ฉีดน้ำฉีดฉีดเบาๆให้ดินชื้นก็พอนะครับ นี่เราเลือกเมล็ดที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ในใน ในที่แช่น้ำมานะครับ เลือกเม็ดที่ใหญ่ๆนะครับกำลัง เมล็ดเริ่มแตกแล้วด้วยเมื่อกี้จะมีรอยแตกนิดหนึ่งนะคือมันพร้อมที่จะงอกแล้วนะครับคืนเดียวนะ แค่คืนเดียวพอ ถ้าสองคืนนี่ น่าจะ อาจจะมันอาจจะเน่าได้ถ้าไว้นานนะครับแช่น้ำ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับวิธีเบื้องต้นการเพาะเมล็ดพะยูงนะ เดี๋ยวส่วนชนิดอื่นๆเดี๋ยวผมจะมาทำในคลิปหน้านะครับ มีเมล็ดหลายอย่างที่จะเพาะภายในวันนี้นะเดี๋ยวทำหลายคลิปครับ แล้วก็อันนี้เป็นพะยูงไทยนะครับพะยูงไทย ไม้ยอดฮิต หลายๆท่านก็ปลูกไปแล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการเพาะเมล็ดที่ได้ผลเร็วนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ลองเพาะดูนะครับขอบคุณมากครับสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อยากให้ทำคลิปดีๆนี้ต่อไปนะครับ ก็สำหรับนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ